มาดูวิธีการ เพิ่มโพสต์นะครับ เวลาเพิ่มโพสต์เนี่ยโพสต์จะนับเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่หน้านะครับ เวลาเพิ่มเนี่ยกดไปที่ new นะครับ แล้วก็กดโพสต์นะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์เนื้อหาโพสต์นะครับ หลังจากโพสต์ไปแล้วเนี่ย เนื้อหาโพสต์จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในโพสต์แล้วก็ all post นะครับ เวลาเรากดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะโชว์ทุกเรื่องที่เรามีนะครับ นะครับ แต่ทีเนี้ยที่หน้าแรกไม่โชว์เพราะว่าธีมมันบังคับไว้นะครับ วิธีแก้นะครับ ก็คือตอนนี้หน้าหน้าแรกของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ จะอยู่ล่างๆเลยนะฮะ ข้างล่างก็คือธีมบังคับให้โชว์ด้านล่างอย่างนี้ เนี่ยนะอันนี้ผมเพิ่มมาให้แล้ว มาดูวิธีการเพิ่มจุดนี้นะครับ กับเพิ่มจุดนี้นะครับ สองจุดนี้นะฮะ จุดสองจุดนี้นะครับ เราเรียกว่า footer footer คือด้านล่างสุดของจอนะครับ สิ่งที่ลากมาวางบน footer เนี่ย เราเรียกว่า widget นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการควบคุม widget นะครับ ก็คือไปที่ dashboard นะครับ เลือก appearance นะครับ เลือก widget นะครับ หลังจากเลือก widget เสร็จแล้วเนี่ย หน้าตา widget จะเรียงมาแบบนี้นะครับ ให้เราดึง widget ต่างๆ ที่เราต้องการนะไปวางตรงนี้ นี่คือส่วนของ footer นะครับ นะครับ อยากได้เรื่องอะไรก็คือลากจากฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ นะครับ กดกดซ้ายแล้วก็ลากมาปล่อยตรงนี้ครับผม มันก็จะมาโชว์ในเนื้อหาของหน้าจอเราครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมลาก widget ชื่อว่า recent post มาวางครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ก็เลยโชว์เนื้อหาล่าสุด และผมก็ลาก widget ชื่อว่า category มาวางก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ลองทำดูครับ